คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาการดูถูกคลิปคนอื่น ห้ามดราม่า เตือนแล้วนะ ย้ำเตือนแล้วนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เดี๋ยวรีบไปซื้อกระบองเพชรดีกว่าฮะรู้สึกกระบองเพชรเนี่ยฮะมันน่าจะ damage ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรฮะนี่ฮะมันคือกระบองเพชรตรงนี้โอเคซื้อชึบเรียบร้อยฮะเราก็ กระทะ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 แล้วซอมบี้เห็นป่ะฮะพอช่วงหลังๆเนี่ยมันก็จะโหดร้ายมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเอาไว้ยังไงดีอะเอาไว้ตรง นี้แล้วกันโอเคฮะช่วยกันทำมาหากินนิดนึงโอเค เขาเรียกไงฮะกระบองเพชรของเราน่าจะเอาอยู่แหละมั้งนะฮะหรือเอาไม่อยู่เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าบ้านเราสิใจเย็นๆสิ เนี่ยมันยากอะฮะ เราจะขึ้นไปบนต้นไม้ได้ไหมฮะขึ้นไปบนต้นไม้ได้อะโอเคฮะขึ้นไปฮะบอกคนทำแบบด้วยนะฮะจะเอาต้นไม้บางไว้ทำเพื่ออะไรนะฮะมันชอบไปค้างอยู่บนต้นไม้อะใช่ป่ะน่ะเห็นป่ะฮะค้างบนต้นไม้อีกแล้ว แล้วดูซอมบี้ก็ออกมาเรื่อยๆ ผมว่าเราตายแน่ๆเลยฮะแบบอย่างนี้เนี่ยอ้าวฮัลโหล ตายแน่ๆตายแง่ๆตายแง่ๆโอ้ไม่นะฮะซอมบี้บุกบ้านอย่าเข้ามาในบ้านเราสิไอ้นิสัยไม่ดีโอเคฮะเดี๋ยวเรารีบไปซื้อกระบองเพชรแล้วเราเอากระบองเพชรเนี่ยฮะไปไว้ต้นทางดีกว่าฮะน่าจะดีแหละมั้งเอากระบองเพชรมากระบองเพชรกระบองเพชรแบบนี้โอเค เรารีบเอากระบองเพชรไปแปะไว้ต้นทางดีกว่าฮะเผื่อว่ามันจะได้น้อยกว่านี้นิดนึงงั้นมันตื่นเต้นเกินไปอ่ะ เนี่ยมันจะค้างต้นไม้ทำไม นี่ฮะเอากระบองเพชรมาแปะไว้ตรงนี้เลยฮะอาจจะช่วยได้ฮะแต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบกลับบ้านก่อนไม่บ้านเราไม่ศพ ขอบคุณครับ